สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิต สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไรผมก็จะมาให้ทัศนะแนวทางการดูดวง ให้ท่านสมาชิกจะได้มีข้อมูล การดำเนินชีวิตนะครับ การใช้ชีวิตในช่วงเดือนกรกฎาคม การประกอบอาชีพหน้าที่การงาน โชคลาภชีวิตความรัก การเงินของท่านจะเป็นเช่นไรผมก็จะมา วิเคราะห์วิจารณ์แนวทางทัศนะนะครับ ให้ท่านสมาชิก ที่เกิดในราศีมังกรครับ ราศีมังกร ช่วงเดือนกรกฎาคมดวงดาวที่โคจรสถิตอยู่ในราศีมังกรครับ มีดาวอยู่สองดวงครับ ดาวสองดวงคือดาวพฤหัสและดาวเสาร์ ดาวเสาร์นี่เป็นดาวเกษตร เป็นดาวให้คุณส่งเสริมสนับสนุนเต็มที่ครับ แต่ดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสเป็นดาวกาลกินีกับดาวเสาร์นะครับ เป็นกาลีกับดาวเสาร์ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันในช่วง เดือนกรกฎาคมดาวอิทธิพลของดาวเสาร์ดาวพฤหัสอยู่ในกลุ่มเกาะกลุ่มอย่างนี้ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความวิตกกังวลของตัวท่านเองครับ ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหา ความขัดแย้ง ความขัดแย้งในการคำพูดคำจาในช่วงนี้นะครับ มีปัญหาอยู่นะครับ อาจจะทำให้ท่านเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้กับวงจรชีวิตนะครับ มันกับวงจรชีวิตการดำเนินชีวิต อาจจะไม่ราบรื่นไม่สุขสมหวังเท่าที่ควรนะครับ พอดาวเสาร์นี้ถ้าเกิดในตำแหน่ง ปกติแล้วนะครับ ดาวเสาร์ในราศีมังกร ราศีมังกรเป็นดาวเกษตรของเขาจะส่งผลให้คุณเต็มที่ก็ต่อเมื่อบุคคลในเกิดในแต่ละวันจะไม่ส่งผลเท่ากันนะครับ ในทักษะวันเกิดประกอบกันอีกทีหนึ่งครับ แต่โดยมากในช่วงเดือน กรกฎาคมก่อนที่ดาวพฤหัสดาวเสาร์จะย้ายครับ ต้องระวังนะครับ ระวังเรื่องสุขภาพ ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยนะครับ ระวังสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้น หลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายไป ดาวเสาร์จะย้ายโคจรย้ายตำแหน่งก็ในวันที่ สิบสอง ครับ ในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะครับ แล้วก็ดาวพฤหัสจะโคจรย้ายไปตามนะครับ ย้ายมาในราศีธนูครับ ย้อนหลังครับ เรียกว่าช่วงนี้ดาวจะย้ายโคจรเข้ามาในราศีธนูนะครับ เพราะว่าก่อนนั้นก็อยู่ในราศีธนูแล้ว แต่ดาวเดินหน้าไป ช่วงระยะ สอง เดือน สาม เดือนนะครับ เดินหน้าเร็วกว่า เดินเร็วกว่าปกติครับ ช่วงระยะ สอง เดือน สาม เดือน ก็หลังจากวันที่ ดาวเสาร์ย้ายมาในราศีธนูในวันที่ สิบสอง นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสจะย้ายมาในราศีธนูเป็นดาวเกษตรในราศีธนูในวันที่ สิบเจ็ด นะครับก่อนที่ดาวสองดวงจะย้ายก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับ เรื่องขับยวดยานพาหนะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ต้องระวังนะครับเพราะช่วงนี้อาจจะอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ร้อนอารมณ์วูบวามง่ายครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรเพราะราศีมังกรคนที่เกิดในราศีมังกรค่อนข้างที่จะ เจ้าอารมณ์เอาทำตามความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แล้วนะครับก็มีปัญหามีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับระยะช่วงตั้งแต่ ตั้งแต่ดาวพฤหัสดาวเสาร์ย้ายเข้ามาอยู่ในช่วงตั้งแต่เดือน เมษายนนะครับเมษายนย้ายเข้ามาในตำแหน่งนี้ท่านมีปัญหา ระดับหนึ่งครับมีอุปสรรคติดขัดเหนื่อยหน่ายท้อแท้กับการ ใช้ชีวิตประกอบอาชีพการงานช่วงนี้ความกระตือรือร้นขวนขวายมันไม่มีครับในช่วงนี้มันเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้นะครับความราบรื่นสุขสมหวังไม่มีในช่วงนี้นะครับท่านที่เกิดในราศีมังกรครับ เรือนต่อไปครับตนุกดุมภะกระดุมพระการเงินการทองโชคลาภก็เรื่องการเงินการทองการเงินการทองของท่านเป็นเช่นไรครับดาวการเงินดาวการเงินคือดาวราหูและดาวเสาร์ดาวการเงินถือว่ายังส่งผลดีอยู่นะครับดาวการเงินครับดาวราหูอยู่ในตำแหน่งของเป็นอริ อริก็ถือว่า ก็ถือว่าดาวการเงินดาวราหูอีกดวงหนึ่งครับดาวเสาร์อีกดวงหนึ่งเป็นขุมทรัพย์อยู่ก็ถือว่าช่วงนี้ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลให้ท่าน มี ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับเต็มร้อยนะครับแล้วเนี่ยไม่ถึงกับเต็มร้อยแต่ได้ได้ระดับหนึ่งส่วนเรื่องโชคลาภการเงินการทองถือว่ายังดีอยู่ครับการเงินกระดุมขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ในช่วงนี้การเงินการทองได้มาก็ใช้จ่ายไปไม่เหลือครับเก็บไม่ได้นะครับเก็บรักษาไม่อยู่นะครับปกติคนที่เกิดในวันเสาร์ค่อนข้างที่จะคน ประหยัดมัธยัสถ์ตนเองระดับหนึ่งแหละครับระดับหนึ่งแต่ว่าด้วยอิทธิพลของ ดวงดาวที่โคจร ในแต่ละราศีในช่วงนี้มันอาจจะ ประกอบกันกับเรื่องสภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองทั่วโลกไม่ค่อยดีนะครับอาจจะเป็น ช่วงเหน็ดเหนื่อยพอสมควรในช่วง เดือน กรกฎาคม หลังจากวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปท่านจะราบรื่นใน เรื่องความดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพการงานก็จะส่งผลให้ท่านได้ราบรื่นในส่วนหนึ่งนะครับท่านที่เกิดใน ราศีมังกรครับเรือนต่อไปครับตนุกดุมภาสชาพันธุปุตตะอริปัตตนิปัตตนิคู่หุ้นส่วนชีวิตความรัก ชีวิตความรักในช่วงนี้ก็ยังทรงตัวอยู่นะครับชีวิตความรักยังทรงตัวอยู่ไม่มีปัญหาอะไรครับกระทบกระทั่งมีปัญหาเล็กๆน้อยๆครับมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเรื่องชีวิตความรักการดำเนินชีวิตในครอบครัวอาจจะมีปัญหาขัดแย้งทางความคิดกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกันเป็นช่วงระยะ สั้นๆนะครับระยะสั้นๆไม่ถึงกับว่าเลวร้ายหนักผ่านพ้นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมไปแล้วทุกอย่างก็จะส่งผลให้ท่านมีความราบรื่นความสุขความสมหวังในชีวิตนะครับ เรือนต่อไปครับปัตตนิบรณสุภกรรมะหน้าที่การงานดาวการงานดาวการงานการเงินโชคลาภในช่วงนี้นะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมถือว่าราบรื่นส่งผล ให้ท่านได้โชคได้ลาภการเงินการทองทุกสิ่งทุกอย่างดีครับดาวการงาน ดาวการงานเป็นเช่นไรถ้าดาวการงานอยู่ในตำแหน่งที่ดีอยู่ครับเดือนในราศีพฤษภถ้าในระยะในระยะนี้นะครับถือว่ายังดีส่งผลให้ท่านเรื่องหน้าที่การงานอาชีพประกอบอาชีพหน้าที่การงานถือว่ายังส่งผลดีนะครับยังส่งผลดีถ้าหลังจากกลาง หลังจากวันที่ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวศุกร์จะในอยู่ในตำแหน่งราศีเมถุนเป็นดาวเสียอาจจะไม่ราบรื่นไม่สุขสมหวังอาจจะเหน็ดเหนื่อยในช่วงเดือนสิงหานะครับช่วงเดือนสิงหาท่านอาจจะไม่ดีนะครับก็มาคอยดูผมจะวิเคราะห์วิจารณ์อีกทีหนึ่งครับผมวิเคราะห์ให้ช่วงเดือนกรกฎาคมถือว่าดวงชะตาท่านผ่านไปได้ดีครับอ่ะผ่านไปได้ดีอุปสรรคความติดขัดทั้งหลายความไม่ราบรื่นทั้งหลายก็จะผ่านพ้นไปให้ท่านมีความสุขในช่วง การที่การงานการประกอบอาชีพหน้าที่การงานในช่วงเดือนกรกฎาคมก็จะส่งผลให้ท่านได้ราบรื่นดีระดับหนึ่งครับเรือนต่อไปครับกรรมลาภะลาภะโชคลาภลาภลอยเกิดขึ้นไหมลาภลอยเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับลาภลอยการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ อุปสรรคเกิดขึ้นไหมการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถือว่ายังดีครับในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมวันที่หนึ่งกรกฎาคมการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ถือว่าลาภลอยส่งผลในทางที่ดีครับ ถ้าท่านชอบนักเสี่ยงเป็นนักเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภควรที่จะไปเสี่ยงในงวดวันที่สิบหกนะครับในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมท่านควรเสี่ยงเกี่ยวกับเลขห้าครับดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งของราศีธนูในวันที่สิบสองและในวันที่สิบหกดาวพฤหัสจะย้ายในวันที่สิบเจ็ดรัศมีแรงมากครับรัศมีแรงมากและดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในตำแหน่งของราศีมังกรจะย้ายเข้ามาตำแหน่งนี้ท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภควรที่จะเสี่ยงเลขที่มงคลนำโชคเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งครับหนึ่งห้าหรือห้าหนึ่งจะเป็นเลขตัวใดตัวหนึ่งครับจะเป็นเลขตัวใดตัวหนึ่งที่ในช่วงวันที่สิบหกผมเน้นไว้วันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับถ้าท่านสมาชิกที่เกิดในราศีมังกรแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเลขมงคลนำโชคคันคือหนึ่งห้าห้าหนึ่งเฉพาะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเท่านั้นนะครับนี่คือแนวทางตัวเลขมงคลโชคลาภเลขนำโชคนะครับสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรนะครับมาดูทักษะวันเกิดประกอบครับทักษะวันเกิดตั้งแต่วันอาทิตย์ครับอาทิตย์เป็นบริวารบริวารในช่วงนี้ไม่ราบรื่นครับบริวารเป็นอริครับ บริวารเป็นอริบริวารเป็นอริก็ส่งผลไปถึงในช่วงประมาณวันที่สิบ ในวันที่ประมาณวันที่สิบห้านะครับดาวดาวบริวารเป็นอริดาวบริวารเป็นศัตรูเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของ คนรอบข้างทำความเดือดร้อนให้นะครับบริวารเป็นดีครับบริวารอายุเดชดาวเดชส่งผลดีครับเดชอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับตนุกุดุมพัสจะดาวเดชดีครับบริวารอายุเดชสีดาวสีดีครับดาวสีดีมูละอุตสาหะอุตสาหะก็มีมนตรีแต่ดาวราหูดาวราหูเป็นดาวมนตรีดาวราหูเป็นดาวมนตรีมันอับแสงครับ ในช่วงนี้นะครับดาวมนตรีอับแสงอาจจะไม่ราบรื่นส่งผลเท่าที่ควรนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ พึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่านะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับวันต่อไปครับคือวันจันทร์ครับจันทร์เป็นบริวารบริวารอายุสุขภาพดีครับเดชดีครับสีดีสีทับลัคนาเกิดส่งผลดีครับบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะอุตสาหะท่านที่เกิดในวันจันทร์อุตสาหะดาวอุตสาหะเดิมเสียครับดาวอุตสาหะเป็นอริเฉพาะคนที่เกิดในวันจันทร์ครับช่วงนี้ช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับอาจจะเป็นความเกิดความเบื่อหน่ายท้อแท้การประกอบอาชีพหน้าที่การงานของท่านในช่วงนี้ท่านเกิดความเบื่อหน่ายไม่ราบรื่นไม่สุขสมหวัง ค่อนข้างที่จะเบื่อเบื่อต่อการดำเนินชีวิตในการทำประกอบอาชีพการงานนะครับอาจจะไม่สำเร็จถ้าเป็นคน ทำงานหน่วยงานของราชการก็จะเป็นคนจากคนขยันหมั่นเพียรอยู่ในกลายเป็นคนช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นคน ขยันน้อยครับขยันน้อยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่ก็ต้องค่อยปรับตนเองนะครับค่อยปรับตนเองเพราะร่างกายคนเราก็ต้องมีเวลาพักผ่อนถ้าท่านไม่พักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะความเบื่อหน่ายท้อแท้ไม่การทำอาชีพการงานก็อาจจะไปทำงานอาชีพทำงานก็คืออาชีพการไปทำงานทางการก็จะไปไม่ตรงไม่ทันเวลานะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่คือเดือนคือช่วงเดือนของ ลัควันท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์วันอังคารครับคนที่เกิดในวันอังคารอังคารบริวารอยู่อังคารเป็นบริวารก็ถือว่าส่งผลดีครับวันอายุดาวยุดีครับเดชดีสีดีครับเดชดีสีดีทับลัคนาเกิดช่วงนี้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานส่งผลในทางที่ดีขึ้นนะครับมีอำนาจวาสนาดีช่วงเดือนกรกฎาคมตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมาเลยนะครับอ่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นมาดาวเดชดีดาวสีดีโคจรทับลัคนาเกิดท่านท่านมีโชคมีลาภตำแหน่งอำนาจวาสนาช่วงเรื่องหน้าที่การงานถือว่าส่งผลให้ท่านได้ดีเลยครับวันอายุเดชบริวารอายุเดชสีมูละมูละในที่นี้ดาวราหูตกมูละเป็นหลีดาวราหูมีการโยกย้ายเคลื่อนย้ายกับเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานมากกว่าอย่างอื่นครับไม่ย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าเดินทาง เดินทางไปเกี่ยวกับเรื่องธุระหน้าที่การงานมากกว่าในช่วงเดือน กรกฎาคมนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้หรือมีการปรับเปลี่ยนขยับตำแหน่งหน้าที่การงานในในทางที่ดีขึ้นนะครับนี่คือช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับวันอังคารครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะอุตสาหะถือว่าส่งผลดีครับมนตรีดาวมนตรีดาวที่เป็นดาวมนตรีไม่สู้ยินดีครับกาลีกาลีดาวจันทร์เป็นกาลีก็อยู่ในช่วงระวะในช่วงวันที่ หนึ่งอาจจะไม่มีโชคมีลาภลอยครับดาวกาลีโชคลาภลอยอาจจะไม่ส่งผลดีเท่าที่ควรนะครับ เกี่ยวกับท่านอาจจะชงส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานของท่านมากกว่านะครับตำแหน่งหน้าที่การงานในทางที่ดีมากกว่านี่คือวันอังคารครับวันต่อไปครับคือวันพุธกลางวันครับพุธกลางวันพุธเป็นบริวารบริวารดีครับบริวารอายุดีเดชดีนะครับสีดาวสีดาวการพนันไม่สู้จะดีครับดาวสีดาวราหูเกี่ยวกับเรื่องการพนันไม่สู้จะดีครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอาจจะไม่มีโชคมีลาภนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีดาวกาลกินีดาวกาลกินีดาวกาลีกาลีคือดาวเพื่อนนะครับดาวเพื่อนระวังเพื่อนเก่าระวังเพื่อนเก่าคนที่ มีปัญหาขัดแย้งกันมาในอดีตจะโคจรให้มามาเจอมาเจอมาพบกันในช่วงเดือนกรกฎาคมจะระวังครับสงบอารมณ์ไว้นะครับนะสงบอารมณ์ไว้แม้แต่คนรักเก่าจะโคจรเข้ามาเป็นอริต่อกันในช่วงเดือนกรกฎาคม ควรระงับสติอารมณ์ไว้ครับหลังจากท่าน ดาวเคลื่อนย้ายไปในวันที่สิบเจ็ดไปแล้วก็จะส่งผลในทางที่ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารบริวารดีครับบริวารอายุดีครับเดชดาวเดชเสียดาวเดชเสียในที่ไม่ค่อยสู้จริงครับวันอายุเดชสี ดาวสีดีครับส่งเสริมเรื่องการเงินการทองชีวิตความลับดีครับวันอายุเดชสีมูละ อุตสาหะมนตรีกาลีวันอายุเดชในช่วงนี้ครับ บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีวันอายุเดชสี มูละดาวเดชเสียดาวมูละเสียมีการเคลื่อนย้ายมีการโยกย้ายตำแหน่งที่การงานส่งผลในทางที่ ในทาง เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาครับวันเสาร์นะครับวันอายุเดชดาวเดชถูกคนตำหนิติติงใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องกันแกล้งต้องระวังนะครับต้องระวังวันอายุเดชสีมูละมีการโยกย้าย มีการเคลื่อนย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานอาจจะไปในทางที่ไม่ ท่านไม่อยากจะต้องการที่จะไปเท่าที่ควรแต่ก็ด้วยความจำยอมนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่คือท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันอายุเดชดาวเดชเป็นเสียครับดาวสีดีครับมูละมูละโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยเดินทางนะครับเดินทางแต่อีกช่วงระยะสั้นๆนะครับวันอายุเดชสีมูละสาหะมนตรี มนตรีดาว ดาวอังคารเป็นดาวมนตรีส่งผลดีนะครับกาลีดาวกาลิกินีคือดาวพุธกาลิกินีตกทับดาวศุกร์ระวังปัญหาเรื่องคำพูดคำจาเจรจาพาทีกับ คนรักครอบครัวต้องระวังปัญหาขัดแย้งกันนะครับปัญหาขัดแย้งภายในครอบครัวต้องระวังไว้ครับพุธเป็นปากปากปากเสียนะครับปากเสียในช่วงนี้ทับดาวศุกร์ทับดาวศุกร์การเงินการทองสภาพคล่องก็ไม่ดีครับก็มีปัญหานะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับวันต่อไปครับคือวันพฤหัสครับวันพฤหัสพฤหัสเป็นบริวารบริวารอายุ บริวารอายุเดชศรีมละอุสหมนตรีกาลีท่านที่เกิดในวันพฤหัสต้องระวังเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องอุบัติเหตุครับดาวเสาร์จะย้ายครับเสาร์จะย้ายเสาร์เป็นกาลกินีทับลัคนาเกิดทับ ทับดาวบริวารนะครับต้องระวังเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของหรือมีการซ่อมแซมบำรุงรักษาเครื่องยนต์นะครับมีปัญหาเรื่องรถยนต์ครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับอาจจะไปเฉี่ยวไปชนหรืออาจจะมีอะไรมาเฉี่ยวมาชนเรื่องรถเรื่องราของท่านในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ ถึงวันในวันที่สิบสองกรกฎาคมนะครับต้องระวังเรื่องขับยวดยานพาหนะเดินทางไปไหนมาไหนแม้แต่สุขภาพของตัวท่านเองนะครับสุขภาพดาวอายุเป็นอริดาวอายุเป็นอริสุขภาพเสียไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับสุขภาพนะครับระวังเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสครับวันอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรีกาลีก็ทุกสิ่งทุกอย่างดีครับระวังเรื่องอุบัติเหตุอย่างเดียวครับสุขภาพของท่านอย่างเดียวท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับวันต่อไปครับคือวันราหูพุธกลางคืนครับบริวารตกเป็นอริบริวารเป็นอริไม่สู้จะดีครับวันอายุเดชศรีมูลอุสหมนตรีกาลีดาวกาลิกินีดาวผู้หลักผู้ใหญ่เป็นกาลีทับลัคนาเกิดแต่ถูกจ้องเพ่งเล็งคิดร้ายนะครับจ้องเพ่งเล็งต้องระวังนะครับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนท่านกระทำการสิ่งใดก็ตามในช่วงเดือนกรกฎาคมก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายก็ควรที่ทำให้เปิดเผยนะครับเพราะคนพุธกลางคืนค่อนข้างที่จะทำ ทำ บางสิ่งบางอย่างโดยคาดการไม่อ่าไม่คนทั่วทั่วไปก็จะไม่รู้ว่าท่านทำการสิ่งใดครับชั่วเพราะท่านท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่อนข้างที่จะทำอะไรรวดเร็วนะครับทำ ทำโดยพละการรวดเร็วในช่วง เดือนกรกฎาคมบริวารบริวารของท่านเป็นอรินะครับบริวารเป็นอริบริวารเสียจะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่จ้องเพ่งเล็งคิดร้ายคิดไม่ดีนะครับถูกคนใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องอ่าถูกคนใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องถูกกลั่นแกล้งครับถูก อ่าคนกลั่นแกล้งหาเรื่องทำความผิดโยนความผิดให้ท่านต้องระวังนะครับท่านที่เกิดพุธกลางคืนนะครับ วันต่อไปครับคือวันศุกร์ครับศุกร์เป็นบริวารบริวารดีครับบริวารอายุสุขภาพวานอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี วันศุกร์ถือว่าส่งผลดีครับวันศุกร์ดาวกาลีไม่ส่งผลนะครับวันอายุสุขภาพอาจจะมีปัญหาเรื่องเล็กน้อยครับเจ็บไข้ได้ป่วยตามฤดูกาลครับอาจจะมีปัญหาเรื่องไข้หวัดเล็กๆน้อยๆในช่วงวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่ สิบกรกฎาคมระยะสิบวันนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับเล็กๆน้อยๆ ริวานอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีดาวพฤหัสเป็นดาวมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับวันอายุเดชศรีมูละดาวสีในที่คือดาวอังคารครับดาวสีส่งผลเพื่อนสนับสนุนเพื่อนช่วยเหลือเกื้อกูลมีเพื่อนดีส่งผลให้ท่านได้ส่งในทางที่ครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะ อุตสาหะก็ดีครับมนตรีดาวมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ประถมค้ำจุนช่วยเหลือสงเคราะห์อุปอนุเคราะห์สงเคราะห์ให้ท่านมีโชคมีลาภบังเกิดขึ้นนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับในทั้งแปดวันครับท่านดวงที่ดีที่สุดนะครับดวงที่ดีที่สุดในช่วงเดือนกรกฎาคมก็มีวันวันศุกร์ครับศุกร์บริวารตำแหน่งดีครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีนะครับ ถ้าท่านเป็นคนเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภต้องนี่ครับเลขห้านะครับเน้นไว้เลือกตัวเดียวครับคือเลขห้าครับ ในงวดวันที่สิบหกเลยนะครับสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามผมเน้นไว้ที่เลขห้าตัวเดียวรัศมีเลขห้าจะแรงมากครับจะแรงมาก จะย้ายโคจรย้ายเข้ามาในตำแหน่งของราศีธนูในวันที่สิบเจ็ดในวันที่สิบหกเลขห้าไม่ควรมองข้ามนะครับเลขมงคลของตัวท่านเองครับคู่กับเลขหนึ่งครับดาวอาทิตย์จะย้ายมาอยู่ในตำแหน่งของราศีกรกฎนะครับประมาณวันที่ ประมาณในช่วงระยะ อ่าประมาณวันที่สิบนะครับประมาณวันที่สิบฉะนั้นรัศมีของดาวอาทิตย์กับเลขห้าเล็งกันอยู่เล็งกันอยู่ฉะนั้นหนึ่งห้าห้าหนึ่งควรที่จะ ควรที่จะหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับในงวดวันที่สิบหกเท่านั้นนะครับในงวดวันที่สิบหกเท่านั้นถ้าหลังวันที่สิบหกไปก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งครับถ้าในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็จะไม่มีเกี่ยวกับตัวนี้ครับถ้าเลขถ้าตัวเลขมงคลนำโชคของท่านนะครับเลขมงคลนำโชคของท่านวันอายุเดชศรี วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีตัวเลขมงคลนำโชคของท่านในช่วง วันที่ วันที่หนึ่งกรกฎาคมแนวทางตัวเลขเด่นนะครับแนวทางตัวเลขเด่นท่านที่เกิดวันศุกร์ครับ วันศุกร์ก็มี ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งของ ดาวเกษตรนะครับซึ่งมีดาวพุธเกาะกลุ่มอยู่นะครับพุธเกาะกลุ่มอยู่เลขระหว่างเลขหกกับเลขสี่ครับเป็นเลขนำโชคของท่านครับเลขหกกับเลขสี่เป็นเลขนำโชคของท่าน การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งควรที่จะติดเลขสองตัวครับ มีเลขสี่กับเลขหกเกาะกลุ่มอยู่ครับ สี่กับหกจะอยู่ในตำแหน่งเลขสามตัวบนหรือเลขท้ายสองตัวล่างสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับควรที่จะติดเลข เกาะกลุ่มตัวนี้ไว้นะครับ ในวันที่สี่ครับในวันที่สี่กรกฎาคมดาวพุธนะครับดาวพุธจะย้ายเข้าเป็นตำแหน่งเกษตรอยู่ในตำแหน่งเกษตรของดาว ของราศีเมถุนนะครับมาอยู่ในตำแหน่งของราศีเมถุนราศีเมถุนมีดาวอยู่สองดวงครับดาวอยู่สองดวงก็คือดาวอาทิตย์และดาวราหูเกาะกลุ่มอยู่ก่อนแล้วนะครับถ้าเลขเสี่ยงโชคนำโชคในงวดวันที่ ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้า หกสิบสาม เลขที่เป็นเลขมงคลนำโชคก็ก็มีเลขสี่เลขหนึ่งเลขแปดการเสี่ยงโชคก็ควรที่จะซื้อเลขหนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สี่แปดแปดสี่ไว้นะครับถ้า หรือว่าเลขสามตัวก็หนึ่งสี่แปดครับความน่าจะเป็นครับหนึ่งสี่แปดเป็นเลขมงคลนำโชคสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรครับส่วนในงวดวันที่สิบหกผมเน้นไว้คือหนึ่งห้าห้าหนึ่งจะเป็น เลขท้ายสามตัวบนหรือเลขท้ายสองตัวล่างก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับนี่คือ ตัวเลขดวงดาวที่จะเคลื่อนย้ายนะครับที่จะเคลื่อนย้ายผมก็วิเคราะห์วิจารณ์เลขมงคลและดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดในราศีมังกรให้ จะได้รู้แนวทางการดำเนินชีวิตของท่านการประกอบอาชีพหน้าที่การงานจะมีความราบรื่นความสำเร็จความโชคดีหรือไม่ก็ผมวิเคราะห์ให้เป็นทัศนะแนวทางความคิดกับท่านสมาชิกที่เกิดในราศีมังกรนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่าน ได้ดูได้ชมเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตก็ฝากด้วยครับกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปครับขอให้สมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความเจริญรุ่งเรืองประกอบอาชีพการงานมีความสำเร็จทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณครับ